อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เรียนรู้อิสลามใน3นาทีวันนี้จะคุยเรื่องราวของเสียงบ่นจากคนหนุ่มสาวนะครับ วันนี้ผมได้ฟังจากคนหนุ่มสาวมุสลิมหลายคนที่บ่นว่าเขาน่ารักกันแล้วชอบกันแล้วอยากจะแต่งงานกันตกลงปลงใจกันหมายมั่นกันว่าเขาจะแต่งงานกันแต่ไม่สามารถที่จะแต่งงานกันได้เนื่องจากสินสอดทองมั่นเนี่ยราคามันโคตรแพงเลยโคตรสูงเลยจะทำอย่างไร นะครับบางทีคนที่เป็นอุปสรรคก็คือพ่อแม่หรือผู้เฒ่าผู้แก่หรือคนข้างบ้านหรือญาติใกล้ชิดนี่แหละที่เป็นตัวอุปสรรคให้การแต่งงานเป็นเรื่องยากเพราะว่าเราไปตั้งเกณฑ์ไว้สูงมากในเรื่องของสินสอดทองมั่นเศรษฐกิจในปัจจุบันทุกคนก็รู้ว่าหาเงินยากมากแค่ไหนนะครับและก็ทุกวันใครๆก็รู้ว่าสิ่งแวดล้อมมันเอื้อต่อการที่เราจะมีความผิดในเรื่องของการทำซีนามากแค่ไหนเด็กเขาไม่ต้องการทำซีนาเขาต้องการให้อยู่ถูกต้องตามหลักการของศาสนาเขาต้องการที่จะครองคู่เป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามหลักการของศาสนาแต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ปรากฏว่าเรื่องของสินสอดทองมั่นนี่แหละที่เป็นตัวอุปสรรคทำให้พวกเขาต้องยืดระยะเวลาในการแต่งงานออกไปแล้วพี่น้องคิดดูว่ามันอันตรายแค่ไหนนะครับในศาสนาอิสลามของเราเนี่ยต้องการให้การแต่งงานเนี่ยประตูของการแต่งงานเนี่ยมันเปิดกว้างที่สุดและประตูของการซีนาเนี่ยปิดแคบที่สุดเล็กที่สุดอย่าให้มันเกิดขึ้นมาให้ได้นะครับในเรื่องของการซีนาการผิดประเวณีต้องทำให้ประตูนี้ปิดไปเลยหรือให้มันคับแคบที่สุดทำยากที่สุดในขณะเดียวกันการแต่งงานจะต้องเปิดกว้างจะต้องเอื้อต่อการที่เขาจะได้แต่งงานกันระหว่างคนหนุ่มคนสาว อย่าลืมนะครับว่าในสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์แม้กระทั่งแหวนเหล็กอันเดียวท่านก็สามารถที่จะให้แต่งงานกันได้นบีไม่ได้ถามว่าทำงานอะไรประกอบอาชีพอะไรมีความร่ำรวยแค่ไหนและก็มีความสามารถที่จะเลี้ยงลูกได้หรือเปล่าเลี้ยงเมียได้หรือเปล่านบีไม่ได้ถามนบีถามว่ามีอะไรพอผู้ชายคนนั้นบอกว่ามีแหวนเหล็กนบีก็ให้การแต่งงานนั้นเกิดขึ้นได้อย่างทันที เพราะนั้นเมื่อใดก็ตามที่คนมีอีหม่านผู้ชายก็มีอีหม่านผู้หญิงก็มีอีหม่านผู้ชายมีศาสนาผู้หญิงมีศาสนาอย่าให้สินสอดทองมั่นมันเป็นตัวกั้นอย่าให้มหัดมันเป็นตัวกั้นเราไม่ต้องรักษาหน้าของเรามากมายนักผู้หลักผู้ใหญ่ต้องเข้าใจสภาวะของเหตุการณ์ในปัจจุบันสังคมทั่วไปอาจจะคบเป็นแฟนได้ได้เสียกันได้เขาไม่ได้แคร์เรื่องนี้แต่สำหรับมุสลิมของเรานั้นมันมีเรื่องบาปของการซีนาอยู่เพราะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ต้องเข้าใจนะครับเสียงบ่นจากคนหนุ่มสาววันนี้เนี่ยเขาต้องการให้การแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายเป็นเรื่องที่มีบารอกะห์เป็นเรื่องที่มีความเป็นสิริมงคลเพราะฉะนั้นเราซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็น พ่อเป็นแม่เป็นญาติเป็นคนใกล้ชิดเป็นเพื่อนบ้านเป็นคนสนิททั้งหมดเหล่านี้จะต้องทำให้การแต่งงานเป็นเรื่องง่ายผู้หญิงที่ดีที่สุดก็คือผู้หญิงที่ทำให้ค่าสินสอดของเขาเนี่ย เป็นค่าสินสอดที่ถูกที่ง่ายเพื่อให้การแต่งงานนั้นเกิดขึ้นได้ทันที ถ้าเจ้าบ่าวมีเยอะไม่เป็นไรครับตั้งไปเลยเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าเจ้าบ่าวมีน้อยตั้งเท่าไหร่ก็ได้ที่เขาสามารถแต่งงานทำยังไงก็ได้ให้การแต่งงานเป็นเรื่องง่ายและสามารถเกิดขึ้นได้ทันทีอย่าไปยืดเวลาทำให้เขามีความผิดทำให้เขามีความกดดันในเรื่องของการดำเนินชีวิตสุดท้ายอาจจะนำไปสู่การซินาได้ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าหากเราปล่อยให้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องยากเราเองจะต้องถูกสอบสวนจากพระผู้เป็นเจ้าอย่างแน่นอนเพราะนั้นทำให้การแต่งงานเป็นเรื่องง่ายครับเพื่อที่เราจะได้ช่วยให้เสียงบ่นจากคนหนุ่มสาวนั้นมันเบาลงหรือมันหายไปเพราะการแต่งงานเป็นเรื่องที่มีบารอกะห์เป็นเรื่องที่ง่ายทุกคนต้องช่วยกันนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์